ไหมตก balance
กราบสวัสดีพี่น้องวันนี้ได้ก้อยกุ้งเด้อพี่น้องเด้อได้ย่างกุ้งเด้อน้องไส้เอากุ้งมาฝากจากประเทศไม่เมกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกุ้งนะครับ เบิ่งวิธีการเฮ็ดเด้อ วันนี้ เบารถถังเบาส้นตีนสอง รสดีใส่ไปครับพี่น้องจังหน่อย ตามด้วยเกลือครับนิดนึงครับ คนไปแล้วครับ คนก่อนครับ ใส่ยังน้อยว่าทีนี้ใส่รสดีกับเกลือแล้ว รสดีกับเกลือแล้วครับ
อันคือหยังครับอันนี้คือหยัง
อันนี้คืออันกองเหล่าสิครับ ผงนัวจังน้อยนะพี่น้องเนาะวันนี้ ผงนัววันนี้ผงนัวผงนัวซ้ำนี่ละ ใส่ลงไป ใส่ผงนัวใส่พริกผงวันนี้ สูตรอีสานบ้านเฮาครับ กระเมียนหน่อยรอยแรงมาก้อยกุ้งเด้อพี่น้องเด้อจักสิเป็นยังไง
ภาษาเขมรว่าไดครับก้อยกุ้ง
ก็ก้อยไตรกองแกท่านจ้อไหน ก้อยไตรกองสุดยอดพี่น้องนี่ คนไปครับนี่ ข้าวคั่วยังมาใส่เด้อ ก้อยมันก็ต้องลาบเนี่ยมันก็ต้องใส่ข้าวคั่วน้ำเด้อพี่น้องคันบ่ใส่มันบ่แซ่บเด้อพี่น้องบ้านผมบ่ใส่จะมาข้าวคั่วในบะขามเขาบอกพี่น้อง มะนาวยังมาใส่คนก่อน ได้ที่แล้วพี่น้องต่อไป มะนาวเด้อพี่น้องมะนาวสัก 2-3 เปียง โอ้นั่นบีบแห้งโพด ชีดเข้าไป
เป็นไงเพิ่ม
ไผมักสมไผมักเข้มก็มักสมก็ใส่หลายๆคันมักเข้มก็เติมน้ำปลาทีหลัง แซ่บไปคนแบบนี้
เปิดก็ตัดหล่นนะตัดต้องรอให้เนี่ย
เอามีน้ำจังหน่อย
โอ้บอ
ไอ้เหี้ยไอ้ปืนก็ตัดหล่นนะเดี๋ยว
ว่า เอา
ไปครับ
นี่แหม่
ต่อไปครับน้ำปลาครับ
เลี้ยงลงมาแล้ว
เติมน้ำปลาไปนี่
เอออันนี้
ไอ้
มันยาวหมดว่ะ
เงี้ยหมดแล้ว
เติมน้ำปลาไปครับคนดูครับว่าชิมว่ามันเป็นยังไง มา ชิมก่อนพี่น้องเบิ่งเป็นยังไงข้าวคั่วยังมาใส่พริกยังมาใส่น้ำน้อง ได้การพี่น้องบ่พริกตัวไหนเติมพริกกันหน่อย พริกกันหน่อย มะนาวจิดหนึ่งแจ๊ส แตส ได้การแล้ววันนี้ สูตรรถถังนะพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง โอ้ได้น้องสาวล้างถ้วยให้คัดกุ้งยังดีไปนี่ นี่ใส่พริกสดน้ำพี่น้อง
กี่วะ
โรยใส่เข้าไปครับ
นี่ไรละแจ๋ว
เดี๋ยวเลยไอ้นะ
โรยใส่เข้าไป
เดี๋ยวเขา
เต็มเต็ม
โรยใส่เข้าไป
เอาอันถึงไหมวะ
โรย การโรยผักชีต้องโรยแบบนี้ครับ บัดนี้สิเอิ้นขวนข้าวคั่วเด้อพี่น้องข้าวคั่วสิเฮ็ดความหอมนี่ข้าวคั่วคั่วเองกับมือ
เออกันเข้าไป
ใส่ไปครับใส่ไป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 
เป็นห้าง
บัดนี้มาดูผลงานเด้อบัดนี้ คนบัดนี้นี่
แจ๋วไปแจ๋วแจ๋ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยก้อย
เป็นไงผมบอกแล้วไอ้
รถถังเฮ็ดอัน
คำเดียวไป
บ่ค่อยเปลี่ยนดอกพี่น้องแต่ก็พ่ออันกินข้าวแซ่บพี่น้องให้ว่าเลียเถียงโอ้แต่มันบ่ค่อยแดงอะไรเนาะพี่น้องแต่ก็พอกินได้แล้วพี่น้อง โอ้ย เบารถถังฝั่งทนเนาะ
ภาษาเขมรนะครับ
จากเมตรโอ้เนื้อสวัสดีแมววังโปรดโปรดเนี่ยไงเนี่ยบ้านกอยไตรกองเด้อนี่หมดจะไงนักมันเต็กมันนังชิมไว้เบิ้งยี่จะไงมันเต็กมันตุ้ยพี่น้องเอ้ย อร่อย จับใส่ถ้วยพี่น้อง จักเบายังเด้อพี่น้องเด้อคันคำใดบ่สุภาพขอตรวจขออภัยณที่นี้ด้วยณตรงนั้นณที่นั่นด้วย ตั้งไป แซ่บพี่น้องเอ้ยไม่ต้องซิม แต่ซิมหลายเทื่อหรอก
ป้าว่ามีมินไหมว่าได้เห็นเลย
วันนี้น้องเอากุ้งมาฝากแต่ประเทศห้วยเม็กครับพี่น้อง เลยได้ก้อยกุ้งเต้น โอ้ อันนี้ก็กุ้งมันมาเต้นแล้วพี่น้องมันก็น่าสิ เสียชีวิตแล้วพี่น้องคันว่ากุ้งเต้นก็ต้องเป็นกุ้งโคโยตี้
นี่
น่าสดๆไหม
นี่ครับ
เนี่ยก้อยกุ้งครับพี่น้อง ของรถถังฝั่งธนครับ เป็นตาน่ากินครับแล้วก็อะไรนะ กุ้งเผาครับนี่ประเทศห้วยเม็กครับ ถ้าใครอยากได้กุ้งต้องสั่งน้องชายผม ตัวขายกุ้งอยู่ไหนน้อง
อยู่ห้วยเมฆครับอยู่ห้วยเมฆ
อยู่ห้วยเมฆนะนี่กุ้งห้วยเมฆนะครับคือได้ยังขายโลจากบาทน้อง
ส่งเดี๋ยวจะ
ส่งทางไหนเนี่ย
ทุกที่ครับทุกที่
เนี่ยน้องเอากุ้งมาฝากวันนี้เอากุ้งมาส่งสารคาม กันผู้ใดอยู่สารคามอยากได้กุ้งเด้อกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ้งเนี่ยกุ้งตัวใหญ่ของน้องทรายมองเห็นงานของผมนี่น้องเบียร์ครับนี่เพิ่นขายกุ้งครับรับส่งทั่วราชอาณาจักรประเทศสารคามครับ
ครับผมครับ
พี่น้องให้กุ้งตัวใหญ่ๆนี่เผาให้กิน เบิ่งน้ำพริกครับนี่พี่น้องรถถังเฮ็ดนี่โอ้ย ผู้ใดได้เป็นผัวนี่เจ้าโอ้เป็นผัวเป็นผัว